สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 88 ครับ EP นี้ครับก็มีคำถามนะครับมาจากทางบ้านก็เป็นคำถามต่อเนื่องจากรอบก่อนเลยนะครับที่มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของ robot trade นะครับว่าเฮ้ยช่วงนี้เขาพูดถึง robot trade กันเยอะนะครับทีนี้ประเด็นก็คือนอกจากเรื่องของ robot เนี่ยนะครับมีการพูดถึงเรื่องของ naked short ด้วยนะครับเขาก็เลยถามว่าเขาเคยได้ยินแล้วก็ฟังมาแต่แบบยังไม่ค่อยเคลียร์ว่าไอ้ naked short เนี่ยมันคืออะไรนะครับว่าวันนี้ผมจะเอาประเด็นนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับก็คืออันดับแรกนะครับไอ้คำว่า naked short sell เนี่ยนะครับต้องเข้าใจคำว่า short sell ก่อนนะครับซึ่งจริงๆผมเคยทำคลิปสั้นแต่มันเดียวไว้นะครับเมื่อ 3 ปีก่อนแล้วแต่ว่าวันนี้จะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ การทำ short sell คืออะไรครับคือในโดยปกติครับเวลาเราทำกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมองในมุมของการทำกำไรที่มันเป็นขาขึ้นนะครับอย่างเช่น สมมุติว่านาย A นะครับซื้อหุ้น 3 บาท ไปขายที่ราคา 4 บาทให้นาย B ครับนาย A ก็กำไรแล้วถูกไหมอันนี้ก็คือซื้อถูกไปขายแพงครับหรือนาย B ซื้อมา 4 บาทไปขาย 5 บาทให้นาย C นาย B ก็คือซื้อแพงขายแพงกว่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็คือทำกำไรขาขึ้น อันนี้ทุกคนเข้าใจง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้การทำกำไรขาลงมันก็ทำได้ ซึ่งมันจะขัดความรู้สึกคนส่วนใหญ่ว่าแบบเฮ้ยขาลงมันทำกำไรขาลงได้ยังไงนะครับก็คือหลักการง่ายๆครับของการทำกำไรขาลงก็คือนะครับขายก่อนแล้วค่อยซื้อกลับ เช่น สมมุติว่า ผมมองว่าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะลงจาก 5 บาทเหลือ 3 บาท นะครับจะด้วยมุมมองทางเทคนิคหรือพื้นฐานอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันจะลงนะครับมองว่ามันจะลงนะครับก็จะใช้วิธีการขายหุ้นที่ราคา 5 บาทมาก่อน นะครับสมมุติว่าซื้อ10,000หุ้นนะครับขาย 5 บาทก็จะได้ 50,000 บาทกลับมาถูกไหมสมมติไม่รวมค่าคอมค่าอะไรเงี้ยก็จะได้เงิน 5 บาทออกมา แล้วพอราคามันลงมาเสร็จปุ๊บ เหลือ 3 บาทอย่างที่เราคิดจริง ๆ ก็ซื้อกลับ10,000หุ้นปรากฏว่าซื้อกลับ10,000หุ้นเนี่ยมันราคาเหลือ 3 บาทแล้วก็จะใช้เงินแค่ 30,000แปลว่าเราจะเหลือเงินส่วนต่างอยู่ 20,000 บาทนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราขายได้ 50,000 แล้วซื้อกลับด้วยราคา 30,000นะครับคุณจะได้หุ้นเท่าเดิม แต่คุณได้เงินกลับมา 20,000เนี่ยคือหลักการทำกำไรขาลง แต่ประเด็นก็คือเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราไม่มีหุ้นตัวนั้นอยู่ล่ะจะทำกำไรขาลงทำยังไงนะครับหลักการก็คือเราจะไปกับมีการยืมหุ้นเข้ามานะครับก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยจะขายหุ้นที่ชื่อPAO ครับเปาเนี่ยนะครับอยากจะขายหุ้นเปานะครับเพราะมองว่ามันจะลงจาก5บาทเหลือ3บาทนะครับก็เลยไปยืมหุ้นนะครับจากคนที่มีหุ้นเปาอยู่นะครับก็ไปยืมมาขอยืมหน่อยครับนะครับยืมเสร็จปุ๊บขายไปตึ้มนะครับ10,000หุ้น5บาทได้เงินมา 50,000 พอราคามันลงหมดละ3บาทปุ๊บผมบอกโอเคผมซื้อกลับ10,000นะครับ10,000หุ้น นะครับที่ราคา3บาทก็ใช้เงินแค่30,000แล้วก็เอาหุ้นไปคืนเขา ผมก็จะได้เมื่อกี้ตอนขายอ่ะยืมมาแล้วขายได้ 50,000และตอนซื้อกลับผมใช้เงิน 30,000 เอาหุ้นไปคืนเขาเรียบร้อย ผมได้ส่วนต่าง 20,000 พอเข้าใจไอเดียยังครับ ซึ่งบางคนเอ้าแล้วจะไปยืมใครอ่ะมันยืมมาง่ายๆอย่างนี้เหรอครับก็คือเวลายืมนะครับมันก็จะมีศูนย์กลางที่เขาเป็นคนคอยให้ยืมอยู่นะครับเอาง่ายๆมันเป็นแบบสามารถยืมผ่านโบรกเกอร์ได้นะครับซึ่งเขาจะมีการรูปแบบการจัดการให้เรียบร้อยนะครับซึ่งบางคนบอกอ้าวแล้วคนนี้ให้ยืมหุ้นมาได้อะไรคือคนบางคนนะครับเขาไม่ได้คิดจะขาย นะครับว่าหุ้นตรงนั้นมันจะลงเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะขายก็อาจจะถือเอาปันผลนะครับหรือจะถือลงทุนอะไรก็ไม่รู้อะนะครับเขาก็อาจจะเอาหุ้นที่เขาไม่ได้คิดจะขายเนี่ยไปฝากไว้ในศูนย์ฝากหลักทรัพย์ก็คือแบบอ่ะใครอยากมายืมก็ยืมเขาได้แต่ว่าเขาก็จะได้ส่วนที่แบบเหมือนเป็นค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยอะไรประมาณเนี้ยในการยืมเขาจะได้ตรงนั้นโดยที่แบบเขาถือหุ้นอยู่ไม่มีความเสี่ยงอะไรในขณะที่คนที่ยืมหุ้นอย่างเช่นผมยืมมาเนี้ยมันก็จะมีความเสี่ยงว่าเฮ้ยถ้าผมยืมเข้ามา10,000หุ้นขายที่ราคา5บาทปรากฏมันไม่ลงนะมันขึ้นเป็น6บาท แล้วผมต้องคืนเขาแล้วนะครับทำยังไงอ่ะผมต้องซื้อคืน10,000หุ้นใช้เงิน60,000เลยทีนี้แล้วผมขาดทุน10,000บาทนั่นเองดังนั้นนะครับคนที่เอามา short sell มันก็มีความเสี่ยงมันเล่นขาขึ้นแหละครับนะมันก็มีความเสี่ยงอยู่ส่วนคนที่ปล่อยให้ยืมอ่ะก็คือไม่มีความเสี่ยงเพราะยังไงเขาก็ได้ค่าธรรมเนียมได้เงินตรงนั้นอยู่แล้วนะครับพอเข้าใจไอเดียนะครับทีนี้การ short sell เนี่ยจริงๆมันมีในตลาด หลักทรัพย์เกือบทั่วโลกอยู่แล้วครับก็คือเป็นที่นิยมมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วมันก็อยู่ในเมืองไทยนานแล้วนะครับ เรื่องการ short sell เนี่ยนะครับมันก็มองได้หลายมุมบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันบิดเบือนทำให้ราคามันลงหนักกว่าความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับคือมีผลไหมมันอาจจะมีผลแหละแต่ว่าจริงๆมันมีกฎที่ตลาดทรัพย์เขาออกมาควบคุมอยู่นะครับอย่างเช่นจริงๆอ่ะถ้าเกิดจะ short sell อ่ะครับคือยืมหุ้นมาแล้วมาขายเนี่ย นะครับมันจะมีกฎเกณฑ์ว่า เวลาคุณจะขายอ่ะคุณขายได้เฉพาะราคาล่าสุดที่มันเกิดการซื้อขายเช่นสมมุติว่าฝั่ง bid ราคาล่าสุดมันอยู่ที่ 10.50 บาท นะครับถ้าผมยืมหุ้นมา short sell คือยืมเขามาแล้วมาขายเนี่ยผมจะขายได้แค่ 10.50 บาทเท่านั้น นะครับ ก็คือไม่สามารถขายต่ำกว่า 10.50 บาทได้จะขายได้ 10.50 บาทหรืออาจจะไปตั้ง offer เป็น 10.60 บาท 10.70 บาทเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องราคาเท่ากับหรือแพงกว่าราคาล่าสุดที่เกิดการซื้อขายนั่นแปลว่าผมไม่สามารถยืมหุ้นมาแล้วทุบให้ราคามันลงไปแบบเฮ้ยลงทีเดียว 3-4 ช่องจาก 10.50 บาทเหลือ 10.50 บาทก็ขาย 10.40 บาท 10.30 บาทขายแบบรวดเดียวให้ราคามันลงจากตัวผมเองจากการ short sell มันทำไม่ได้เพราะเขาควบคุมไปแล้วพอนึกออกยังครับดังนั้นมันก็จะทำให้แรงขายเพิ่มกว่าปกตินิดนึงแหละแต่ว่านะครับมันก็มีข้อดีในรูปแบบอื่นๆที่มันช่วยทำให้ตลาดมันสมดุลอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของ naked short sell ไอ้ naked short sell มันคืออะไร มันก็คือการ short sell ที่ไม่มีหุ้นที่ไปยืมมา ไม่มีหุ้นที่ยืมแต่ขายเลย บางคนบอกเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ ทำได้ครับ ก็คือเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศซึ่งจริงๆอย่างเกาหลีล่าสุดเกาหลีเขาก็นะครับห้าม short sell นะครับเพราะว่ามันตรวจพบการมี naked short sell นี่แหละเกิดขึ้นนะครับโดยคนที่เป็นคนทำเนี่ยก็เป็นกองทุนต่างประเทศนะครับก็คือนักลงทุนต่างชาตินะครับเขาไปทำแบบนี้กับที่เกาหลีนะครับซึ่งตอนนี้ที่เมืองไทยเขาคุยกันเนี่ยก็คือคาดว่า นะครับตอนนี้คือยังไม่มีหลักฐานชัดเจนแต่ว่าองค์ประกอบมันก็น่าเชื่อถือได้ประมาณหนึ่งว่านะครับน่าคิดอะว่าเฮ้ย คือน่าจะเป็นจากต่างชาตินี่แหละก็คือวิธีการนะครับก็คือว่าเขาจะเอาหุ้นมาขายบอกว่าอ้าวไม่มีหุ้นไม่ได้ยืมมามันขายยังไงนะครับก็คือเวลาส่งคำสั่งไปอะครับถ้าใครพอรู้เรื่องของระบบการชำระเงินนะเนาะที่เป็น T+2 อ่ะคือเราซื้อขายหุ้นนะครับกว่าที่มันจะมีการหักบัญชีจริงอ่ะมันจะเป็นสมมติซื้อขายวันนี้อีก2วันมันถึงจะหักเงินเราหรือโอนเงินมันจะเข้าถูกป่ะนะครับทีนี้ ไอการทำ naked short ก็คือสมมติว่าผมเป็นกองทุนต่างชาติใช่ป่ะแล้วผมอยากจะขายหุ้นโดยที่ไม่มีหุ้นผมก็ส่งคำสั่งขายไปโดยผมจะต้องฮั้วกับโบรกอ่ะ นะครับจะต้องรู้กันกับโบรกนะครับว่าเฮ้ยส่งคำสั่งขายให้หน่อยนะครับซึ่งตอนที่ขายอะครับคือระบบอะมันไม่ได้มานั่งเช็คอยู่แล้วว่ามีหุ้นจริงไหมนะครับก็คือส่งขายไปไอ้โบรกก็หัวกันใช่ไหมก็ส่งคำสั่งขายให้นะครับพอขายเสร็จปุ๊บนะครับพอระหว่างวันสมมติยิ่งไอ้ระบบที่มันการทำแบบนี้นะสมมติว่าเขาขายก็มาอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะขายจำนวนเยอะๆได้ขึ้นอยู่กับวงเงินที่เขามีเลยซึ่งไอ้ naked short เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ทำได้คือวงเงินต้องเยอะนะครับแล้วก็ให้ผลประโยชน์กับโบรกพอสมควรนะครับแล้วมันก็พอมาขายตุ้มหุ้นมันลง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 มาพอในวันครับเขาก็แค่ซื้อกลับ นะครับพอมันกำลงมาพอสมควรแล้วเขาก็แค่ซื้อกลับพอซื้อกลับปึ้มนะครับเกิดอะไรขึ้น กว่าที่คำสั่งเนี่ยนะครับมันจะโดนคิดตังค์มันคืออีก2วันข้างหน้าใช่ไหมถ้าเกิดโบรกเกอร์รู้กันกับคนที่มาทำ naked short เนี่ยนะครับไอ้คำสั่งขายตอนสมมติขายตอนเช้าแล้วมาซื้อกลับตอนเย็นมันจะหักล้างกันกลายเป็นศูนย์ นะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมีการขายหุ้นทั้งที่ไม่มีการยืมอ่ะแล้วมันก็ลงมาจริงๆแล้วก็ซื้อกลับทำกำไรไป พอนึกออกยังครับก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้การทำแบบนี้เนี่ยนะครับมัน ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันแย่มากเลยนะเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดแรงขายเทียมมหาศาลเนื่องจากว่าจำนวนหุ้นที่จะยืมมาขายอ่ะนะครับโดยปกติอ่ะเวลาจะ short sell อ่ะมันไม่ได้ยืมกันมาง่ายๆเพราะว่าเอาอย่างคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ครับมีใครเคยรู้เรื่องการให้ยืมหุ้นบ้างหรือมีใครเคยให้ยืมหุ้นไปจริงๆบ้าง คือมันมีน้อยไงคนที่ให้ยืมหุ้นไป short มันมีน้อยมันไม่ได้มีเยอะ ดังนั้นพอมันมีน้อยเวลามีการ short sell อ่ะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะแต่ถ้าเกิดมันเป็น naked short คือมันไม่ได้มีหุ้นจริงๆว่าเฮ้ยมีแค่วงเงินแล้วก็การฮั้วกันรู้กันแล้วมันขายลงมาอย่างเงี้ยแปลว่าปริมาณที่ขาย short sell มันก็เยอะมากไงซึ่งมีคนพูดถึงขนาดว่าเฮ้ยเขาไปดูแล้วมีหุ้นบางตัวปริมาณการ short sell เนี่ยในวันนั้นนะมีการขายออกมาประมาณครึ่งหนึ่งของ volume ทั้งหมด ของหุ้นตัวนั้นในวันเดียวแล้วมันผิดปกติมากไงนะครับหรือมีคน cap จอมาวันนั้นที่เจอก็คือมีแบบเฮ้ย offer ที่แบบวางขายเป็นล้านล้านล้านหุ้นน่ะนะครับวาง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 ดูแล้วไปนับเขาไปนับจำนวนหุ้นที่มันมีในตลาดทั้งหมดอ่ะมันผิดปกติอย่างแรงว่า มันไม่น่าจะเป็นหุ้นจริงอ่ะมันน่าจะเป็น naked short จริงๆอันนี้คือข้อสังเกตที่เขาคิดกันนะครับซึ่ง ทางฝ่ายตลาดหลักทรัพย์เขาก็มองกลตเองเขาบอกเฮ้ยตรวจยังไม่เจอเขาพูดอย่างนี้นะว่าตรวจยังไม่เจอนะครับ ซึ่งเอาตรงๆในมุมของนักลงทุนรายย่อยเขาก็จะคิดกันแบบเฮ้ย คำว่าไม่มีกับตรวจไม่เจอไม่เหมือนกันนะ ถ้าบอกว่าไม่มีก็คือแบบ confirm เลยว่าไม่มี แต่ตรวจไม่เจอแปลว่ามันอาจจะมีแต่ยังตรวจไม่เจอก็ได้ นึกออกยังครับดังนั้นก็เลยทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยขาดความมั่นใจครับแล้วก็ตัว Naked Short ถ้ามีจริงเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตลาดเนี่ยมันลงแรงกว่าปกติ แล้วมันทำให้พอความมั่นใจรายย่อยมันหายไปอะครับนะเงินที่หมุนเวียนในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะน้อยลง พอเงินหมุนเวียนของรายย่อยปกติน้อยลงนะครับไอ้พวก short sell ทั้งหลายแหล่ก็จะมีอิทธิพลกับตลาดมากขึ้น ทั้งที่ปริมาณการ short sell มันไม่เยอะนะมันไม่ได้เยอะขึ้นแต่ว่ารายย่อยคนอื่นๆน้อยลงไงอีกคน short หรือแม้กระทั่ง robot high frequency trading มันก็จะมีผลต่อราคามากขึ้นทำให้การเคลื่อนไหวของราคาหรือการเคลื่อนที่เนี่ยมันผิดปกติไปหมดนะครับพอนึกภาพอย่างครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีจริงเนี่ยคือจริงๆในตลาดในประเทศไทยและในอีกหลายประเทศในโลกส่วนใหญ่ Naked Short คือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับมันก็หวังว่าจะมีการตรวจสอบหลังจากนี้นะครับให้มันแบบเรื่องนี้มันชัดเจนว่ามันไม่มีครับมันมีบทลงโทษชัดเจนมีระบบป้องกันให้มันไม่เกิดอย่างชัดเจน เพื่อเรียกนักเขาเรียกว่าเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมานะครับก็ไอเดียของ Naked Short ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะช่วยเคลียร์คนที่ยังงงๆอยู่นะครับว่าเอ้ย Naked Short ตกลงมันคืออะไรเราต้องรู้ยังไงบ้างนะครับส่วนอาทิตย์หน้านะครับอยากให้ผมมานะครับ เกาเรื่องไหนนะครับแบบคันประเด็นไหนอย่าลืมพิมพ์บอกกันไว้นะครับแล้วก็เจอกันวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ